สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเดินออกกำลังกายกันนะครับผม วันนี้ก็นั่งนั่งหลังคุณซับเรานะครับ ก็หลายคนว่าทำไมไม่เคยเห็นนั่งคุณซับบ้างนะครับวันนี้ก็จะนั่งให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันว่าเราก็นั่งคุณซับได้นะครับนั่งนั่งแบบเดินออกกำลังกายอะไรได้นะครับ นี่นะครับด้านหน้าเราก็มีช้างนะครับผมนี่ด้านหลังเราไม่มีเลย น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละครับผม นี่นะฮะ ไปคุณซับไป จับไปดิไปดิลูก <coughs> จับไปดิ วันนี้เราก็หอบหญ้ามาด้วยนะครับผมดูเลยคุณซับเราก็หอบหญ้าได้มัดหนึ่งนะ ดูดิ นี่นะครับ นี่ด้านหน้าเราก็มีเพื่อนๆนะ นะครับเราก็เดินออกกำลังกายเราก็จะมาพาช้างมากิน ฟักทองด้วยนะครับนี่นะครับเป็นลูกใหญ่เลยนะครับผม นี่ก็จะมีช้างนะครับนี่ฮะท้องเต็มเลยนะครับแม่แก้วของเราแล้วก็ แม่จันน้อยนะครับนี่ฮะมากินฟักทองกันที่นี่นะครับผม นี่นะครับ คุณซับเราก็กินนะนี่นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลากินของเขาอยู่ ดูดิกินทีละลูกใหญ่ๆเลยนะครับผม เราไม่ต้องปอกก็ได้นะครับเพราะว่าฟักทองมันนุ่มอยู่แล้วนะครับ ช้างก็จะหักเองได้นะครับผมนี่ฮะ ไม่ต้องปอกก็ได้นะครับเพราะว่าฟักทองก็ข้างในก็จะกวงนะครับผมนะก็จะเป็นเม็ดนะครับ นี่ฮะโยนให้อย่างเดียวเลยนะครับผม มาดูกันหน่อยนะครับ เนี่ยคุณทรัพย์ของเรานะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ เป็นวันที่เดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็ อ่าผ่านมา เป็นโรงฟักทองครับตรงนี้นะครับ นี่ฮะดูฝั่งแม่แก้วของเรานะครับ เต็มท้องเลยนะครับนี่ฮะจันน้อยเราอีกเชือกหนึ่งนะครับผม ก็กินอยู่นะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ อะไรครับท่านกินอะไรครับ กล้วยอ๋อกล้วยต้ม กล้วยนึ่ง กล้วยนึ่งนะครับดูคุณตองนะครับนี่ ผู้ดูแลแม่แก้วของเรานะครับ เนี่ย ช้างพังที่ สวยนะครับตัวใหญ่อ้วนนะครับอ้วนมากเลย พังแม่แก้วของเรานะครับนี่ฮะ กินฟักทองอยู่นะครับ ส่วนควานก็กินกล้วย กล้วยนึ่งนะครับ <laughs> นี่ฮะ นี่แม่จันน้อยนะครับผม อ่า ซับกินหมดหรือยังลูกซับจ๋า โอ้โหเหลือลูกสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะก็กินฟักทองชอบมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าฟักทองเรามีเยอะนะครับก็ไป ไปรับบริจาค มานะครับได้ฟักทองประมาณ สี่ห้า ตันนะครับนู่นอยู่ในโรงนู้นนะครับ ก็นี่ช้างมะแก้วของเราอยู่นี้นะครับผม ซับจ๋าซับมานี่ก่อน เร็ว ซับจ๋ามานี่ลูกมาเนี่ยมา มาเนี่ยมา
ช้างกินมะฟักทองนะครับ
<laughs> มานี่ก่อน
ลูกมาคือทำเนี่ยเรา
<laughs> โอ้ คุณซับอร่อยไหมลูก อร่อยไหม อ๋อ อร่อยครับก็บอกว่าอร่อยมาก
ลูกเนื้อไข่
อ๋อไปแล้วล่ะคุณตองไปแล้วครับไปแล้วเนาะนี่ฮะช้างโบราณนะครับเวลาขึ้นก็ ต้องให้ช้างอ่ะเหน็บต่ำๆนะครับแล้วกระโดดขึ้นเลยนะครับผมนี่ คุณซับหิวเยอะลูกคุณ หิวอยู่เหรอฮะ คุณซับหิวใช่ไหม ใช่ไหม หิวว้าหิวอยู่นะครับเดี๋ยวเราให้อีกนิดนึงนะ นี่นะครับคุณซับเรานะครับเราก็เอา ฟักทองมาให้น้องเขากินนะนะครับ วันนี้ตั้งเช้าเลยนะครับยังไม่ได้กินหญ้าเลยนะเพราะว่าเราเดินออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ทางผ่านเราก็มีโรงฟักทองนะครับ นี่นะครับ เยอะไหมครับนี่ครับก็จะมีหญ้า หญ้า แมงโกนะครับ หญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้งสำหรับ ฉุกเฉินนะครับเวลาเราหญ้าไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นฟักทองครับฟักทองนึ่งก็มีนะครับ นี่นะฮะ โอ้โหเยอะนะครับก็กินได้หลายวันหลายเชือกอยู่นะครับ ใช่ไหมคุณซับ คุณซับจ๋า คุณซับ ว้าวนี่ฮะ นี่นะครับก็เราก็ มีฟักทองมาวันนี้มามาให้คุณซับเราได้กินนะครับ คุณซับเราบอกว่าเลยว่าชอบกินมากนะครับฟักทองนะครับผม เป็นฟักทองที่รับบริจาคมานะครับผมนะคุณซับเนาะ ใช่ไหมโลกใช่ไหม ใช่ไหม เราก็จะปอกให้น้องดีกว่า เกือบโดนมือแล้วโอ้โห เอาอยู่อ่ะ โอ้จานนี่อ้วนหรอกเลย <laughs> ไก่อ้วนกันหน้าเด้อ <laughs> คุณซัดจ๋า อร่อยไหมอร่อยไหมลูก อร่อยเหรออ๋อเดี๋ยวเราจะเดินเดินออกกำลังกายบ่อยๆนะเดี๋ยวมากิน มากินฟักทองบ่อยๆนะลูกนะ อ๋อ นะป้อนให้ป้อนให้ป้อน ป้อนไหนป้อนไหนอ้ามอ้าม คนสวย คนสวย วันนี้กินให้อิ่มเลยนะฟักทองเรามีเยอะ นะถ้าหมดแล้วก็ไม่ได้กินนะลูก ต้องรีบกินนะช่วงนี้มีเยอะอยู่นะครับฟักทองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเอ่อต้องกินทุกวันนะครับผมเอ่อน้องก็จะได้ อ้วนขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นผลไม้นะครับ พืชผลไม้ที่ตอนนี้มีให้ช้างก็คือ นี่นะครับฟักทองนะครับผมนะครับ กล้วยอ้อยอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็เป็นผลไม้ฟักทองเยอะนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับใช่ไหมคุณซับกินไหมฟักทองอ่ะ กินหรือเปล่าหิวอยู่ป่ะ อ๋อจะกินให้หมดเลยเหรอหมดลงแล้วใช่ไหมเนาะ อ๋อลูกมา วันนี้เราพาคุณซับมาเดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็ ทุกวันนะครับเดินออกกำลังกายนะครับ
เฮ้ย
ฮะ
ได้ไหมครับ
อ๋อ
โอ้สร้างมูนี่ลงง่ายครับ
โอ้แม่แก้วนะครับจะให้กินเอาไป ครับจ๋านี่ลูกมินี่มินี่ มินี่ลูกมามาอ๋อ โอ้ย โอ้โหนี่ฮะกิน ลูกเดียวเลยครับโอ้โหกินทั้งลูกเลยมาถอยไหม บนคนสวย
เออแต่ช่วยคุณมาแค่เดียวอ่ะบีให้เด่นบอก บีเปิดละแค่ก็
ถอย
นะบีเปิดละแค่ก็
ถอย อ๋อเดี๋ยวเราจะเอาให้อีกนะ เอากินเต็มที่เลยลูก ไป ปิด มาคุณซับมาจ๋าคุณซับจ๋ามาลูกมา ลูกพ่อโอ้ วันนี้เดี๋ยวออกกำลังกายก็ก็เหนื่อยเนาะต้องกินเนาะใช่ไหม คุณซับต้องกินใช่ไหมลูก อ๋อต้องกินเนาะเหนื่อยเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม อ๋อถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยลูกถอย แหม บอกเลยนะ โอ้ย นี่ต้องบอกว่าฟักทองเราลูกสวยมากนะครับ ก็ต้มกินนะเพราะกินทุกวันอยู่แล้วนะครับ ควานนะ ช้างก็กินทุกวันเหมือนกันนะครับใช่ไหมคุณซับกินทุกวันเนาะ ใช่ไหมลูก กินทุกวันเนาะ โควิดเราก็กักตัวกักกักตุนฟักทองนะครับเอาไว้กินวันหลังด้วย ใช่ไหมคุณซับ คุณซับจ๋า เอาไว้ เอายังเนาะ อาปากอาปากสูงลูกอาปากอ่า พอใช่เหรอ นี่นะครับก็วันนี้เราก็ พาน้องมาเดินออกกำลังกายแล้วเราก็จะพาน้องอาบน้ำด้วยนะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเอ่อคุณซับของเราเป็นช้างที่น่ารักมากนะครับผมนะ เนาะคุณซับเนาะน่ารักไหมลูก มาครับก็สวยเลยแล้วมาไปกล้องกันแล้วมาบน เรียงสวยแล้วบนครับก่อนเร็วเสียง ครับเลยอ่าบนบนสูง คนสวย เอาอาปากเร็วลูกคนสวยอาปากดีๆบน โอ้โหนะครับสวยมาก คนสวยที่สุดเลย สวยสวยอยู่เชือกเดียว อ่า น่ารักเนาะ คุณซับเราเป็นช้างที่น่ารักมากเอาลูกมาอ๋อ นี่ตอนไหนตอนไหนนี่นะครับ เรากินกันสองเชือกเชือกเดียวพอแล้วเนาะคุณออสไม่ต้องกิน คุณออสนี่แบบไม่ได้กินเลยเดี๋ยวเราจะไปให้เขาอยู่ดีนะครับโอเคครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ